เราอยู่ในแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เรามาถึงข้อที่สามแล้วครับ ข้อที่สามให้สร้างรูปตามข้อกำหนด เขามีข้อย่อยนะครับ ข้อย่อยข้อที่หนึ่งนะครับ มีข้อกำหนดเอาไว้ว่าให้ทำการสร้างเส้นตรงคองอนะครับ ให้ผ่านจุดจอและขนานกับเส้นตรงกข เขามีเส้นตรงกขอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจุดจอนั่นเองนะครับ ให้เราทำการสร้างเส้นคองอขนานก็จะอยู่ในรูปอย่างนี้เนาะ เส้นตรงคอแล้วก็งอครับ คองอ ทีนี้วิธีการสร้างจะเป็นยังไง อย่างที่บอกนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง เราเป็นเรื่องของการทบทวนนะ ความรู้จากบทก่อนหน้านี้เราทำยังไงกันนะครับ ถ้าเรามีจุดให้แล้วก็มีเส้นตรงให้เส้นหนึ่ง ก็คือวัดระยะห่างได้ครับว่าจุดกับเส้นตรงห่างกันเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็สร้างระยะห่างที่เท่ากันอีกจุดหนึ่งนะครับ หรืออีกสองจุดก็ได้นะครับ แล้วก็ลากผ่านนะครับ ถ้าระยะห่างเท่ากันนะครับ เส้นที่เราได้นะครับ ก็จะเป็นเส้นขนานแน่นอนครับ ตามข้อกำหนดทุกอย่างเลย แล้วจะต้องตั้งชื่อเส้นขนานนั้นว่าเส้นขนานคองอนะครับ โอเค งั้นเราจะต้องทำการวัดระยะห่างนะครับ ระหว่างนะครับ เส้นตรงกขกับจุดจอ การวัดระยะห่างจะต้องลากเส้นตั้งฉากเข้าไปทำการวัดนะครับ เราจะใช้สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ ตัวสามเหลี่ยมของเราเข้าไปช่วยในการวัด ฉะนั้นวางในตำแหน่งที่อยู่ในจุดระนาบเดียวกันกับเส้นตรงกขนะครับ ด้านหนึ่งนะครับ และอีกด้านหนึ่งให้อยู่ในแนวเดียวกันกับ คือให้ลากผ่านจุดจอจานเนาะ โอเคครับ วางอย่างนี้ครับ ดูตำแหน่งนะครับ ให้อยู่ระนาบเดียวกันกับเส้นครับ แล้วก็สันตรงอีกด้านหนึ่งผ่านจุดจอจานนะครับ จุดจอจานอยู่ตรงนี้ครับ เราทำการลากเส้นล่างก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับ จากนั้นลองวัดขนาดดูครับว่าจุดจอจานกับเส้นตรงนะครับ ในจุดที่ตั้งฉากกันนั้นนะครับ ห่างกันที่ระยะเท่าไหร่เราจะได้ไปสร้างจุดนะครับ ที่มีความห่างที่เท่ากันนะครับ เราทำการวัดดูครับ จะเห็นว่านะครับ ในตอนนี้เราได้ระยะห่างระหว่างเส้นตรงกขนะครับ กับจุดจอจานอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นเราก็จะใช้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ในการสร้างเส้นขนานนะครับ ฉะนั้นเราจะทำการวัดระยะห่างนะครับ อยู่ที่ระยะห่างเท่ากันครับ จุดที่หนึ่ง อย่างน้อยสองจุดนะ ฉะนั้นจุดนี้ก็สามารถลากผ่านได้เลยนะครับ ลากผ่านจุดจอจานได้เหมือนกัน หรือจะทำการสร้างอีกจุดหนึ่งก็ได้ครับ โอเคนะครับ เราจะทำการสร้างอีกจุดหนึ่ง ระยะห่างเท่ากันนะครับ มาร์กจุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะทำการลากผ่านจุดที่ เรามาร์กได้นะครับ ฉะนั้น สาม จุดนี้นะ จุดจอจานกับจุด สอง จุดที่เราทำไว้เพิ่มมาเนี้ย เวลาทำการลากมันจะต้องผ่านทั้ง สาม จุดนะ เพราะว่ามันห่างเท่ากัน นะครับ สาม จุดนี้นะครับ เมื่อวางไม้บรรทัดอยู่ในลักษณะของระนาบจุดที่เราทำการมาร์กเอาไว้ สาม จุดนี้จะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ ลากผ่านเข้ามาได้ เราจะได้เส้นนะครับ ที่เป็นเส้นขนาน ทีนี้จะต้องทำตามข้อกำหนดให้ครบนะครับ ข้อกำหนดมีอะไรอีกครับ ข้อกำหนดมีการกำหนดเอาไว้ว่า จะต้องตั้งชื่อว่าเป็นเส้นตรงคองอนะครับ ฉะนั้นเราตั้งชื่อเป็นเส้นตรงคองอครับ คองอก็ต้องมีชื่อจุดใช่ไหม ฉะนั้นจุดนี้เราจะใช้จุดจาก ที่เรามาร์กเอาไว้ตะกี้นะครับ อันนี้เป็นจุดงอครับ ตรงนี้เป็นจุดคอก็ได้ครับ เราจะได้เส้นตรงคองอนะครับ ลากผ่านจุด จอจานเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราทำการลบเส้นนะครับ ส่วนเกินออกมาซะนะครับ ใส่หัวลูกศรให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราจะได้เส้นขนานนะครับ ออกมาแล้วครับ เราก็จะได้หน้าตาออกมาตามนี้ครับ ในข้อที่หนึ่งย่อยนี้เรียบร้อยนะครับ ระยะห่างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะ เราลากไปตรงจุดไหนเราตั้งชื่อนะครับ ตามข้อกำหนดก็คือคองอ เราใส่ชื่ออะไรให้เรียบร้อยครับ ในทางปฏิบัตินะครับ ในความเป็นจริงแล้วจุดนี้จะตั้งชื่อเป็นจุดคอก็ได้นะ จุดนี้จะตั้งชื่อเป็นจุดงอก็ได้ ก็เป็นเส้นตรงคองอ ไม่ต้องมาทำจุดเพิ่มนะครับ เอามาดูข้อที่สองกันครับ ข้อที่สองให้ทำการสร้างเส้นตรง เค เอ็ม นะครับ เค เอ็ม เป็นเส้นตรงให้ขนานกับ เอส ซี แสดงว่าจะต้องสร้างเส้นสองเส้นครับ ให้ขนานกัน แล้วมีระยะห่างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรครับ ก็ใช้วิธีการตะกี้ เพียงแต่ว่าวิธีการมันเป็นยังไงครับ วิธีการในข้อที่หนึ่งนะครับ เขาให้เส้นมาแล้วครับ แต่อันนี้ยังไม่มี ฉะนั้นเราก็จะต้องสร้างเส้น เค เอ็ม ขึ้นมาก่อนครับ เราทำการลาก เค เอ็ม ออกมาเลยครับ เอาความยาวที่เราต้องการนะครับ จากนั้นระยะห่างที่ หนึ่งจุดห้า เราทำยังไงนะ เราทำการสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรครับ ตามข้อกำหนด จะต้องตั้งฉากนะครับ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ เซนติเมตร นะครับ ลากตั้งฉากกับเส้น เค เอ็ม ยาว หนึ่งจุดห้า นะครับ ยาว หนึ่งจุดห้า แล้วเราก็จะลากเส้นตรงนี้อีกเส้นหนึ่งครับ ใช้สามเหลี่ยมเข้ามาช่วยเหมือนเดิมครับ เราจะได้หน้าตาออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ลำดับอีกทีหนึ่งนะ สร้างเส้นตรง เค เอ็ม ก่อนครับ วัดตั้งฉากมานะครับ ให้ยาวไปเลยครับ แล้วระยะห่างที่ต้องการคือ หนึ่งจุดห้า นะครับ เรา mark จุดของเส้นตะกี้นี้ไว้ที่ หนึ่งจุดห้า mark จุดของเส้นนี้ไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ลากผ่าน สอง จุดนี้นะครับ เพื่อสร้างเส้นตรง เอส สี่ นะครับ แล้วก็ทำการลบส่วนเกินออกไป นะครับ กำหนดข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ มีอะไรบ้างครับ เป็นหัวลูกศร เพราะว่าเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็มีระยะห่างบอกเขา บอกด้วยนะครับว่าเป็นการตั้งฉากกันนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับข้อที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองก็คล้ายๆกันนะครับ เรามาดูข้อที่สามกันครับ ข้อที่สามรายละเอียด เขาให้ทำการสร้างเกี่ยวกับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากสองรูปครับ จะต้องต่างกันครับ ก็คือขนาดมันไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ อันหนึ่งด้านอาจจะยาวอีกตัวหนึ่งอาจจะด้านสั้นกว่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วข้อกำหนดที่สองบอกว่าให้ความยาวรอบรูปอยู่ที่ สิบหก เซนติเมตรนะครับ เราเข้าใจเรื่องของเส้นรอบรูปไหม เส้นรอบรูปก็คือรอบรูปสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะมีสี่ด้านอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นสอง ก็คือตรงนี้เป็นสองใช่ไหม ตรงนี้เป็นหก ตรงนี้เป็นหก ก็บวกกันนั่นเองครับ ความยาวรอบรูปหก บวกหกเป็นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อย่างนี้นั่นเองครับ อ่า หรือว่าอันนี้เป็นหนึ่งครับ เป็นหนึ่งก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง ข้างนี้จะเป็นหนึ่งครับ ก็ได้เท่ากับสองนะครับ ตรงนี้จะเป็นเจ็ด ตรงนี้จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่ สิบห้า แล้วก็สิบหก ก็คือความยาวรอบรูปทั้งสี่ด้าน ทีนี้จะมีวิธีการหายังไงนะครับ เรารู้ลักษณะของสี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากมีอยู่สองแบบ ก็คือไม่ผืนผ้าก็เป็นจัตุรัส โอเคนะครับ ตอนนี้ขยับหน้าจอนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะทำการคิดเองนะครับ ว่า เราอยากจะทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยมที่มีความยาวรอบรูปเท่ากับ สิบหก เซนติเมตรเนี่ย เรามีวิธีการคิดยังไง โดยปกติแล้วถ้าเกิดอย่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราจะรู้ว่ามันมีด้านเท่ากันอยู่สองด้าน แล้วก็ด้านยาวเท่ากันอยู่สองด้านนะครับ ฉะนั้นถ้าเราสามารถทำการคิดได้การแบ่งครึ่งก่อนครับ เอา สิบหก ไปแบ่งครึ่งก่อน สิบหก แบ่งครึ่งเหลือเท่าไหร่ครับ สิบหก หารสอง ถ้าเราเอา สิบหก มาหารสอง มันจะเท่ากับ แปด ครับ ขอเขียนให้ดีนิดนึงแล้วกันนะครับ เท่ากับ แปด ฉะนั้นเราเราสร้างรูปสี่เหลี่ยมที่ มีลักษณะของด้านนี้กับด้านนี้รวมกันแล้วได้เท่ากับ แปด ก่อนก็ได้ครับ โอเคนะ ฉะนั้น ถ้าเราทำการลากสร้างเส้นสี่เหลี่ยม ขอโทษทีครับ ถ้าเราทำการสร้างสี่เหลี่ยมโดยการให้ด้านด้านนี้เท่ากับสอง ด้านนี้จะต้องยาวเท่าไหร่ก็ได้ที่รวมกันแล้วถ้าเท่ากับแปดก็คือหกนั่นเองครับ ถูกต้องไหม จากนั้นข้างนี้ก็จะเหมือนกันก็คือหกและข้างนี้ก็จะเหมือนกันเท่ากับสอง นะครับ เมื่อรวมกันแล้วเท่ากับเท่าไหร่ครับ หกบวกหกเป็นสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่บวกสองเป็นสิบหกนะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกได้รวมกันแล้วเท่ากับสิบหกแล้วอันนี้จะต้องเป็นเซนติเมตรนะ ก็จะได้เส้นรอบรูปเท่ากับสิบหกเซนติเมตรฉะนั้นก็เกิดจากการเอาสิบหกนะครับ มาแบ่งครึ่งก่อนครับแบ่งครึ่งเราได้เท่ากับ แปดครับ พอแบ่งครึ่งได้เท่ากับแปดแล้วเราก็เฉลี่ยให้สองด้านนี้รวมกันแล้วได้เท่ากับแปดก่อน ฉะนั้นตะกี้นี้มีตัวอย่างบอกว่าถ้าเกิดใส่เป็นหนึ่งล่ะ ใส่เป็นหนึ่งแล้วทำไมตรงนี้เป็นเจ็ดก็หนึ่งบวกเจ็ดได้เท่ากับแปดไงถูกต้องไหมฉะนั้นถ้าเราเป็นสามนะครับ ถ้าสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นสาม ด้านตรงนี้เป็นสาม รวมกันแล้วเท่ากับแปดก็คือตรงนี้จะเป็นห้านั่นเองครับ ลองดูนะ ด้านตรงข้ามก็จะเท่ากับห้าและด้านตรงข้ามตรงนี้เท่ากับเท่ากับสามนะครับ ด้านตรงข้ามเท่ากันนะ ตามคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้าลองรวมกันสิครับห้าบวกห้าเป็นสิบครับ เป็นสิบสามแล้วก็เป็นสิบหกเห็นไหม ได้แล้วเนาะ ถ้าเท่ากับหนึ่งก็ได้มาแล้วหนึ่งก็จะเป็นกับเจ็ดโอเคนะ เราก็จะสามารถสร้างเส้นรูปสี่เหลี่ยมออกมาได้หลายๆลักษณะนะครับ ก็ด้านเท่ากับหนึ่งด้านเท่ากับสอง นะด้านเท่ากับสามก็ได้ครับทีนี้ถ้าด้านเท่ากับสี่ล่ะครับ ถ้าด้านเท่ากับสี่ อีกด้านหนึ่งจะต้องเป็นเท่าไหร่ครับถึงจะรวมกันแล้วได้เท่ากับได้เท่ากับแปดก็คือสี่ครับ ฉะนั้นด้านนี้ก็เป็นสี่ด้านนี้เป็นสี่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ก็จะออกมาเป็นจัตุรัสเนาะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้เป็นผืนผ้า โอเคไหมฮะก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ออกมานะครับ วิธีการก็คือ อย่างง่ายเลยนะครับใช้วิธีการหาด้านสองด้านนี้ก่อนนะครับ เพราะอีกสองด้านมันจะต้องเท่ากันนะครับเท่ากันกับด้านตรงข้ามทีนี้มันก็คือครึ่งหนึ่งนะครับเป็นทางครึ่งหนึ่งเราก็เลยเอาสิบหกมาหารสองก่อนนะครับได้แปดเราตั้งเอาไว้ครับ สอง ทำเอาอะไรมารวมกันแล้วได้เท่ากับแปดครับก็คือหก ถ้าเราตั้งไว้ที่สามรวมกันแล้วอยู่ที่ห้านะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่สี่อันแรกนะด้านแรกได้ที่สี่ ก็จะเหลืออีกสี่ครับด้านตรงข้ามมันจะเท่ากันนะครับ ด้านตรงข้ามตรงนี้เท่ากัน โอเคนะ แล้วก็ทำให้เป็นมุมฉากวาดด้วยเครื่องหมายโทษทีครับเราวาดด้วย สามเหลี่ยมของเรานะครับสามเหลี่ยมมุมฉากของเราได้เหมือนกันครับ ดังนั้นหน้าตามันจะออกมาประมาณนี้ครับเดี๋ยวเขียนให้สวยขึ้นนิดนึงครับ โอเคนะครับ เราจะได้ออกมาหน้าตาเป็นตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะ จะสังเกตวิธีคิดของเราก็คือใช้การเอาเส้นรอบรูปมาแบ่งก่อนนะครับ มาแบ่งออกเป็นสองส่วนก่อน เพราะว่าแบ่งครึ่งนั่นเองครับ ไปไปครึ่งทางก่อนครับ พอเรารู้ว่าแปดแล้วเราจะได้รวมง่ายขึ้นนะครับ อ่า สองบวกหกได้เท่ากับแปด ที่เราหารออกมา ด้านตรงข้ามมันจะเท่ากันอยู่แล้วครับ ทีนี้รูปสี่เหลี่ยมเราจะต้องอย่าลืมตั้งชื่อมันนิดนึงครับ ความเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราก็บอกว่ามันเท่ากันนะครับ ขีดหนึ่งขีด แล้วก็ด้านยาวสองขีดนะครับ สองด้านนี้เท่ากัน จัตุรัสเท่ากันหมดครับ ขีดเดียวทั้งหมดนะครับ อยู่ที่สี่เซนติเมตร หน้าตาได้ออกมาอย่างนี้นะครับ สำคัญอยู่ที่เราเรามีวิธีคิดยังไงในการที่จะออกมา อย่าลืมนะ ถ้าตรงนี้เป็นสาม ถ้าตรงนี้เป็นสามครับ ตรงนี้จะเหลือห้าเนาะ เพราะสามรวมกับห้าเราได้แปดนะครับ เมื่อรวมกันหมดแล้วก็หกบวกหกได้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบห้า สิบหกครับ ตรงตามโจทย์เป๊ะเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก ยืดยาวหน่อยนะ แต่ว่าวิธีการจริงๆ ถ้าใครเข้าใจจะสังเกตว่ามันง่ายมากนะครับ ทำให้ดูและเราลองทำของเราเองนะครับ ขนาดที่แตกต่างกันได้ครับ มาดูข้อที่สี่กันนะครับ เอาเรามาดูข้อที่สี่ครับ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดให้นะครับ สำหรับข้อที่สี่ ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลที่กำหนดให้ ลุงมั่นมีที่ดินสองแปลง สองแปลงนี้เองครับ แปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองติดกันนะครับ แปลงที่หนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ขนาด แปดสิบเอ็ด ตารางวา ตรงนี้นะครับ แปดสิบเอ็ด ตารางวา แปลงที่สองไม่ได้ให้พื้นที่มาครับ แต่ให้ความกว้างกับความยาวนะครับ กว้างเจ็ด ยาวสิบสอง เราใส่ข้อมูลเข้าไปก่อนก็ได้ครับ กว้างเจ็ด เจ็ด เขาเป็นตารางวา มีหน่วยนะครับ ใส่เข้าไปให้ถูกต้องก่อนนะครับ อันนี้ แปดสิบเอ็ด ตารางวาครับ ตรว นะครับ ตารางวา โอเค เราได้ข้อมูลตามโจทย์ให้มาแล้วครับ ทีนี้มาดูคำถามครับ คำถามถามว่าที่ดินแปลงที่หนึ่งยาวด้านละเท่าไหร่ อ้าว จัตุรัสมันสูตรมันหายังไงครับ หาพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือพื้นที่นะครับ เท่ากับด้านคูณด้านใช่ไหม ด้านคูณด้านก็คือ ถ้าอันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นก็ต้องเท่ากับสองนะครับ สองคูณสองได้สี่ครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ สองคูณสองได้สี่ สามคูณสามได้เก้านะครับ กระโดดไปห้าอะไรกันฮะ ห้า ห้าได้ยี่สิบห้า แล้วอะไรคูณกัน ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ คูณกันแล้วได้แปดสิบเอ็ดครับ คำตอบก็คือ เก้าครับ เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ด ลองดูแม่สุคูณหรือลองท่องแม่สุคูณดูนะครับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด แสดงว่าด้านนะครับ แต่ละด้านเท่ากับเก้านั่นเองครับ เก้าอะไรครับ เก้าอะไร หน่วยเป็นตารางวา แสดงว่า เก้า วาครับ ความยาวเท่ากับ เก้า วา สังเกตนะ ที่อื่นเขาก็วาวาหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเรารู้แล้วครับว่า ลักษณะของแปลงที่หนึ่งมีด้านกว้างนะครับ เท่ากับ มีด้านนะครับ มีด้านยาวนะครับ เท่ากับ เก้า วานะครับ ทั้งสี่ ทั้งสี่ด้านเลยเนาะ เท่ากับ เก้า วาหมด เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าสูตรของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านเนาะ ด้านคูณด้านครับ เท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ก็คือ เก้า คูณ เก้า ครับ นี่ ทีนี้แปลงที่สองครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ผืนผ้ามันก็คือกว้างคูณยาวเนาะ กว้างคูณยาวครับ ยังไม่รู้ครับ เรารู้กว้างครับ กว้างอยู่ที่ เจ็ด ยาวอยู่ที่ สิบสอง ครับ ฉะนั้นได้เท่าเท่าไหร่เอ่ย สิบสอง เจ็ด เป็น แปดสิบสี่ โอเคนะ โอเค เราได้พื้นที่ของแปลงที่สองมาแล้วครับ ฉะนั้นเรามาดูคำถามนะครับ ในข้อที่หนึ่งครับ แปลงที่หนึ่งมีความยาวด้านเท่าไหร่นะครับ เห็นแล้วครับ เก้า วานั่นเอง ฉะนั้นเราจะตอบ เก้า วาครับ ต้องตอบอย่าเก้าอย่างเดียวนะ ต้องบอกความยาวมีหน่วยใส่หน่วยเข้าไปนะครับ ข้อที่สองครับ ที่ดินแปลงใดมีพื้นที่มากกว่ากัน เราได้แล้วไง แปดสิบเอ็ด นะครับ ใน ในส่วนของแปลงที่หนึ่งนะครับ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตามโจทย์ด้วยนะครับ ท่านที่สองเขาไม่ได้ให้พื้นที่มา เราต้องคูณเองครับ เจ็ด คูณ สิบสอง ได้ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ ก็เป็นตารางวาเหมือนกันนะ ฉะนั้นอะไรมากกว่ากันครับ แปดสิบสี่ มากกว่า แปดสิบเอ็ด แปลงที่สองก็ต้องมีพื้นที่มากกว่าแปลงที่หนึ่งนะครับ และมากกว่ากันเท่าไหร่ต้องลบกันครับ แปดสิบสี่ ลบ แปดสิบเอ็ด เหลือ สาม สาม ตารางวา อย่าลืมหน่วยนะครับ เท่ากับ สาม ตารางวาครับ โอเคนะ ที่ดินแปลงที่สองนะครับ มีพื้นที่มากกว่าแปลงที่หนึ่ง สาม ตารางวาครับ มาดูข้อที่สามครับ ถ้าลุงมั่นต้องทำรั้วล้อมรอบที่ดิน รั้วก็มันจะต้องล้อมที่ดิน ที่ดินมันติดกันนะครับ ฉะนั้นรั้วมันจะต้องเป็นยังไง อยู่ตามแนวนอกนี่ครับ ดังนั้นรั้วจะต้องได้รอบนอกนะครับ เส้นที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ลุงมั่นจะต้องทำรั้วยาวเท่าใดครับ ก็ต้องเอา ความยาวตรงนี้ครับ เท่าไหร่เนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะต้องเท่ากันหมด อันนี้ก็กลายเป็น เก้า ครับ เอามาบวก เก้า ครับ เอามาบวก เก้า มาบวก สิบสอง ครับ บวกกับ เจ็ด ครับ ตรงนี้ก็ สิบสอง นะ บวกกับ สิบสอง แล้วก็เท่ากับบวกตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเท่าไหร่เนี่ย นะครับ ไม่ได้คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกครับ แต่เรารู้ได้จากอันนี้คือ เก้า ครับ อันนี้คือ เจ็ด ลบกันแล้วเหลือ สอง ครับ ฉะนั้นตรงนี้เป็น สอง นะ มันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ความยาวของรั้วรอบด้านเนี้ย เก้า บวก เก้า บวก เก้า บวก สิบสอง บวก เจ็ด บวก สิบสอง และบวก สอง ครับ นะครับ แล้วลองบวกผลลัพธ์ออกมาดูครับว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้เราได้คำตอบออกมาแล้วครับ เก้า บวก เก้า บวก เก้า บวก สิบสอง บวก เจ็ด บวก สิบสอง บวก สอง ได้ หกสิบ วาครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วสำหรับหน้าที่ หกสิบห้า ของเราครับ ค่อยๆคิดไปทีละส่วนจะสังเกตว่าคำตอบมันออกมาแน่นอนนะครับ ไม่ได้ยากเกินความสามารถของพวกเราแน่ๆครับ เอาไว้แค่นี้ครับสำหรับหน้าที่ หกสิบห้า ครับ